สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ก็เจอกัน คลิปที่สองของวันที่สามสิบนะคะท่านผู้ชมมืออื่นก็เป็นมือสรุปทุกสำนักแล้วค่ะว่าสำนักในสำนักเด็ดสำนักใดที่จะมาแรงมื้อนี้ค่ะเอาเลขสามตัวตรงชุดเดียวมาบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วค่ะรอกันหลายทุกทุกคนที่รอคอยวันนี้มาถึงแล้วนะคะแล้วก็ติดตามต่อกันด้วย เลขรับนะคะเลขรับสายในเขาให้มานะคะแต่วันนี้ที่แรกเจ๊บุญเราสิเว้าเลขลับก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่โทรกันขอมาหลายค่ะว่าใจบุญวันในลูกสิปล่อยอันที่มาของหกสองหกเมื่อกี้นะแม่ชุดสามตัวแม่ลูกว่าสั่นวันนี้ค่ะก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดให้กำลังแรงใจแอดด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าอ่านั่นแหละเมื่อนี้กลับไปเบิ้งบุญมาค่ะบุญบุญใกล้ๆบ้านมานะคะก็เลยมาสายในน้อยไปทำบุญมานะคะทำบุญเพื่อจะรับโชคงวดนี้นะคะเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับ ที่มาของหกสองหกเมื่อกี้นี้เม็ดเดียวนะคะวันนี้ก็ให้สามตัวตรงเม็ดเดียวอีกท่านผู้ชมขาอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะใจบุญเห็นตัวเลขมากเลยใจบุญตกใจยางจังเลยค่ะป้าดเอียงถึงมาตรงกันขนาดนี้ ปาติโทปาติโท ตรงกันกับเลขยังไม่พูดดีกว่านะจ๊ะเออ แล้วก็มื้อนี้มีหลายสำนักมากๆค่ะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำสักคำนึงนะคะมันจะเจ็บคอเจ็บคอยังไงไม่รู้นะคะเมื่อเช้าก็ได้เบอร์อ่าได้ลงคลิปอ่า มีที่มาเจ็ดหางแตกไปแล้วนะคะตรงอกตรงใจคุณพ่อคุณแม่บอนะคะตรงอกตรงใจกันหรือเปล่านะคะในส่วนครีมนะคะตอนนี้เหลืออยู่ห้าชุดสุดท้ายนะคะถามแอดมินแล้วว่าเหลืออยู่ห้าชุดสุดท้ายใครที่สนใจก็ ติดต่อทางเพจใจบุญพาโชคมาได้เลยเพราะว่าแอดไลน์มันอาจจะเต็มหรือว่าโทรนะคะโทรบางเทื่อบอแมนว่าบอรับที่ค่ะคุณพ่อคุณแม่บางเทื่ออ่าสายซ้อนเนาะ สายมันซ้อนอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ อืม บางเทียสายซ้อนมาหันนะคะก็เลยต้อง หันเขากำลังคุยกับเพิ่นอยู่เขากำลังจดที่อยู่เบอร์โทรอะไรบางคนผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะแล้วเฮาสิไปตัดสายนี่จากเพิ่นมันก็บ่คือเนาะบ่แม่นบ่แม่นบ่รับเด้ค่ะคุณแม่ค่ะต้องเข้าใจแอดมินหน่อยนะคะโทรโทรบ่อยๆก็ได้นะคะ อ่างวดนี้ให้มาแล้วนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วเตรียมรวยค่ะเตรียมรวยกันเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าสองตัวอย่าลืมตัดเล่นให้ด้วยนะเพิ่นว่า มันเป็นสิหวังรวยเอาแต่สามตัวเด้ งวดเมื่อกี้เห็นเพิ่นถือสามตัวงวดนี้อยากถือน้ำเพิ่นสามตัวหางเดียวบุญวาสนาเฮามันมาไม่เท่ากันหรือไม่ ถึงจังสิค่ะคุณแม่หางเทียเพิ่นให้มา จังสี่จังสี่ไปเข้าเลนสองโตหันเด้จังไหนเนาะแต่ว่างวดนี้กระแสมาเลขยังบ่ดังเหมือนเด้แต่ว่าเพิ่นก็อันที่เก้าศูนย์ห้านั่นแหละมันเป็นเลขอ่าของ ของรหัสอะไรยังไม่ออกจริงเนาะเป็นวันสำคัญนั่นสิมันอั้นตลอดนะคะเก้าศูนย์ห้าเก้าห้าหนึ่งอั้นเกือบทุกงวดแต่ว่าเลขเลขใดมากมื้อนี้บ่อั้นเด้ค่ะน้องเจบุญเบิงอีกเจ้านึงยังไม่อั้นนะคะอีกหลายเจ้าได้หลายยังบ่อั้นนะคะเอา ที่มานะคะจะบอกว่าไงวะ ที่มาของหกสองหกเนาะเม็ดเดียวเนาะ เมื่อนี้เป็นลมก็ฝนที่ตกนี่ วันนี้รอรุ้นกันได้เลยรอรุ้นกันได้เลยนะคะ เพิ่นบอกว่า มันใจเอ้าแต่เจบุญเห็นเลขเราเจบุญยังตกใจว่าเอ้า เลขอะไรมาตรงกันขนาดนี้กับเลขประมูล ว่าที่โธ่บ่แม่นสิออกอีหลีบอกพันนะเด้ท่านผู้ชมจ้า เขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมกันไปเลย อืมถึกแล้วก็ซอยกันทำบุญให้กันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเฮาเนาะ อ่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันเลยค่ะสำหรับเลขที่มาของหกสองหกเม็ดเดียวงวดนี้ก็ให้สามตัวเม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะเอาจดเลยค่ะ เพื่อนไหมาแบบนี้ค่ะปึ๊บปึ๊บเอาออกเดี๋ยว เอาค่ะจดค่ะซื้อได้ซื้อไม่อั้นแน่นอนนะคะนี่คือเลขเพิ่นได้มาแบบนี้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามาตรงกันกับเจใหญ่แต่เลขประมูลมาเพิ่นประมูลเสียเงินประมูลให้ออกนะคะท่านผู้ชมมาตรงกันทั้งสามตัวบ่เอาแต่ว่าของเจใหญ่มันจะเป็น อ่าหนึ่งหนึ่งหกเก้ามันบ่หนูเบิ่งกันเด้อ มันคือสิมาตรงกันคักแท้ท่านผู้ชมจ้าหนูโบงหนูบอกหนูขนคิงลูกแมน นี่ของเจใหญ่หนึ่งหกเก้าเฮาอย่าปากแห้งเด้อเพิ่นว่า อย่าปากแห้งมันเด็ดค่ะนี่ หนึ่งหกเก้าแล้วเฮาเบิ่งล่าสุดเฮ้ยหนูบ่อยากเอาลงเลยแหมค่ะท่านผู้ชมมันคือตรงกันคักแท้มันจะบ่ดังบ่เอา นี่ อันนี้หกหนึ่งเก้า อุ้ย มึงดูขนคิงหนูลูกท่านผู้ชมเลขเอียงเขาจะมาตรงกันคักแท้ เฮ้อ ออกให้เพิ่นแน่แม่ ท่านผู้ชมได้มีเงินขึ้นมาสงกรานต์แน่แม่ถือสองโตก็ยังดีเอาหน่อยนี่ เนาะสามโตแห้งหมอจอเอาระหว่างหกหนึ่งเก้าแล้วของเจ๊ใหญ่ หนึ่งหกเก้าอันไหนจะตรงกันแน่อย่าลืมอย่าลืมวิ่นนำเด้อค่ะแม่จ๋าหางเตียเพิ่นให้มาสามตรง แต่บ่แม่นว่าจะไปซื้อแบบตรงตัวจังซี่ค่ะต้องหมุนนำเด้อหมุนหกประตูนำแน่แม่ส่วนเฮาสิถือเลขสามตัวดิ อ่าเพิ่นให้มา บ่อยากออกเลยดิเอาลงก่อนบ่อยากให้คนเห็นหลายเนาะ <laughs> มาแมนมาแมนค่ะเอานั่นล่ะก็ให้อากาอยากให้คุณพ่อชาอ่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ของทางช่องนี่อ่าใส่พิจารวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเขาบ่ไม่รู้นะคะว่าเลขสิออกตัวใดหรือบ่ออกตัวใดแต่ว่าทำไมมาตรงกันกับของเจ๊ใหญ่ที่เขาประมูลเสียเงินมาเยอะๆอ่าทำไมมันมาตรงกันขนาดนี้เอองวดเมื่อกี้นี่ก็สุดยอดค่ะนี่ละตัวนี้ละ หกสองหกนี่หนูยังว่าอุ้ย เฮงเลยกับบ่ออกบ่ออกค่ะเป็นจะเป็นหกสองเก้ามากกว่าเพราะว่าสองเก้านี่ติดกระแสแล้วก็ติดอันดับมาแบบรุนแรงสินะคะท่านผู้ชม เรื่องวันนี้หนูยังมามักน้ำเพิ่นเลยค่ะ หกเก้าวันนี้ค่ะสิมักก็สิมักแต่หนึ่งหกหนึ่งเก้าท่านแล้วหนูเป็นจังซี่ตลอดเนาะค่ะ พันเผอิญหนูน่ะเอาเลขมาเสี่ยงที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเลขเจใหญ่ที่เพิ่นปล่อยมานั่นล่ะ หนูเอามาเสี่ยง หนูฝันไหมค่ะฝันว่าได้ไปงานศพอ่าไปงานศพคนหลายหลาย ในนั้นใส่สุดดำเบิดบัดนี้เขาจะอ่าท่านผู้ชมคอมเมนต์กันถามเหมือนหลายว่าเออใจบุญถ้าโตฝันจังซี่น่ะมันฝันแบบใดมันมันเป็นแบบใดแต่ว่าตามท่านถ้าถ้า เอฟ ซี หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามใจบุญโดยตรงนี่คุณพ่อคุณแม่จะรู้เลยนะคะว่าหนูฝันแบบนี้มันจะเป็นจังใดจำได้บ่ที่เลขหลังกองฉลากของเจอูอ่ะที่เพิ่นเอาเลขมาให้หนูเสี่ยงสิค่ะเพิ่นเอาเลขมาให้หนูเสี่ยงตอนนั้นเนาะ ที่เพิ่นให้อะไรเนี่ยฮะศูนย์เจ็ดบ่ ศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นี่ล่ะหนูก็เลยเอามาเสี่ยง หนูเพิ่นฝันว่าเจอุน่ะไปงานศพแต่ว่าเจอุเป็นเหมือนแบบว่าจะกุ้มกุ้มอกกุ้มใจอหย่างสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะว่าซั่นย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาย่างก้มหน้าจังซี่ค่ะท่านผู้ชมย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาหนูได้ว่า เลขเจเจอุให้มานี่มันสิออกตัวกลับแต่ว่าเลขน่ะคือคืออยู่แล้วล่ะคือถูกแล้วคือตายแล้วอยู่คักแล้วว่าซั่นแต่ว่ามันสิเป็นตัวกลับบ่หนูก็มาเว้าแก้ความฝันสู่เพิ่นฟังเพิ่นเลยว่าเออเป็นไปได้นะว่าซั่นเลขออกตัวกลับอีหลีค่ะท่านผู้ชมถ้าติดตามหนูอีหลีจะรู้ตัวหนูมากๆนะคะแต่ว่าหนูเอาเลขเจใหญ่มาเสี่ยงหนูคิดว่าถูกแล้วล่ะเลขเพิ่นเพราะหนูก็ฝันว่าเห็นคนตายนะคะหนูก็ฝันว่าเห็นคนตายอยู่แล้วก็ หนูก็บ่ได้ฝันหยังมากมายค่ะงวดนี้แล้วก็ตอนงวดอีหลีหนูฝันว่าบุญพารวยถูกยิงถูกยิงเข้าที่กลางหน้าอกแล้วก็เป็นเลขวงกลมไว้อย่างนี้หนูจำได้ว่าบ่เป็นเจ็ดศูนย์ก็เป็นเจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชมหนูเหลียวเบิ่งน่ะ นั่นล่ะอยู่กลางหน้าอกน่ะหนูจำแค่นี้ฝันแค่นี้งวดนี้ไม่ได้ฝันอะไรเยอะนะคะนั่นล่ะก็อย่าลองให้คุณพ่อคุณแม่ใส่วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะย้ำอ่ากะให้คุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งนะคะนั่นล่ะ อ่ะก็ขอให้โชคดีกับตัวเลขแนวทางของเลขที่มาของหกสองหกขอให้ถือสามตัวตรงๆคืองวดเมื่อกี้ที่เพิ่นให้มานะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ถือเลขกับคลิปนี้แล้วก็ให้มีเงินกินมีเงินใส่มีเงินขึ้นมาบ้านนะคะมาหาลูกหาพ่อหาแม่กันเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาสำหรับคลิปนี้นะคะเวลาก็พอสมควรแล้วนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ